เอามึงจะลงไปหน้าเพิ่นจะลงไปหน้าเพิ่นโอ้ยอีห่านี่มันเป็นห้อยบานโอ้ยเจ๊งเด้ เฮ้ย ขึ้นมาแม่ พัง ขึ้นมา โอ้ยเนาะ ยากหยาดึงหัวตัวเดียวก็ได้ดังแข็งพร้อม พัง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะกับทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวน จ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพื่อสิพ้อกันคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ
งาน งาน อีขาว อีขาว
มื้อนี้ทั้งช่องก็
บ้าสิเลี้ยวไปทางใด
เอ่อออกมาปล่อยงัวจ้ะพี่น้องหลังจากเอ่อเมื่อวานนี้พี่น้องฝนตกแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง้
พี่น้องหมู่บ้านฝนตกแห งแห้ง
ฝนตกจนน้ำโหงเนาะ
มื้อนี้ก็เลย
ก็เห็นบรรยากาศสดใสแล้วก็เลยปล่อยงัวออกจ้ะพี่น้อง
ปล่อยงัวออก รับสูดบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้า บรรยากาศสดชื่นพี่น้อง ฝนตกมาเขากำลังปงพี่น้องนี่ เขาเขาเจ้าข้างๆติดกันกับหน้าคุณแม่นี่ เจ้าวานไว้ ย่านงัวมันลงเขาเขาเจ้าพี่น้อง อ้อมไฟ อ้อมก็ต้องอ้อมด้านหน้าของข้าง หน้าเขาเจ้านะพี่น้องมันมามันก็สิเลี้ยววับลงนี่ ทุกเทื่อเลยก็เลยต้องอ้อมดักไว้พี่น้อง เฮามีงัว เฮาก็ป้องกันงัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันไปวุ่นวายบ่ให้มันไปลงของเขาเจ้ามันเอายากเด้พี่น้องถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ งัวหลายโตนะมันเอายาก เฮ็ดกันไว้จั่งซี้แล้วมันก็สำบายพี่น้องนี่ สำบายมันก็บ่ไปลงเขาเขาเจ้าเนาะ หน้าเขาเจ้าเขาเจ้า มาไถมาวานไว้มันขึ้นแล้วพี่น้องนี่ ขึ้น ยาวซ้ำฝ่ามือแล้วพี่น้อง ฝนตกมาใส่พอดีเมื่อวานพี่น้องนี่ ฝนก็พอดีสดใส ปล่อยเข้าไปทางในบ่มีหญ้าดอกพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ในคอกน่ะมันแออัดแต่มันย่างไปย่างมา เดี๋ยวขี้เดี๋ยวเหี่ยวเละตุ่มเปะพี่น้องอยู่คอก ถึงมันสิกว้างก็จริงแต่ว่างัวมันหลายโตพี่น้อง เลยปล่อยออกมา ในพื้นที่กว้างๆ พื้นที่ตรงนี้ก็เช่าเพิ่นพี่น้อง เช่าเพิ่นฟังทางนี้ก็เป็นไร่นาเพิ่นเฮ็ดเขาก็อ้อมอ้อมไปเบิดละพี่น้อง เอ่อเบิดเบิดลวดอยู่หก หกขดพี่น้อง ขดละโลเบิดหกโล อ้อมสองชั้น ปีกายนี่อ้อมชั้นเดียวเพราะว่ามันบ่มีงัวน้อยบ่ดื้อ ปีนี้มีงัวน้อยงัวน้อยมันหลอดได้โดดได้ ฟังทั้งพูนจะเป็นเขาเจ้าปลูกมันพี่น้องหม้องงัวเล่งไปพุ่น เขาเจ้าปลูกมันไว้ ก็เลยต้องอ้อมรั้วลวดไฟกันไว้บ่ให้มันออก ไปวุ่นวายของเขาเจ้าพี่น้อง
งัวนี่มันเอาบ่อยู่เดะ ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้น่ะ อ้อมไว้เบิดพี่น้องสี่ทิศมันอยู่แต่ในกักบริเวณ แต่ว่าหญ้าบ่มีดอกพี่น้อง มันแล้งแล้งมาตลอดฝนบ่ตกจักเที่ย มันก็เลยหญ้าบ่โป่งหญ้ามอดหญ้าไหม้ไปเบิด เพียงแต่ปล่อยออกมาให้มันย่างไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ขังคอกก็กินฟางอย่างเดียว แต่สำคัญก็คือหญ้าล่ะพี่น้อง หญ้าสำคัญมากๆเลยจ้ะ นี่ก็ปิดไว้พี่น้อง หญ้าเขียวๆคือบ่กิน พี่น้อง แยกงัวแม่นี่มากินหญ้า อยู่เลาะข้างไร่นา หญ้าหญ้าใบไผ่พี่น้อง หญ้าใบไผ่มันอาจจะแข็งแน่ งัวเพิ่นจ่อยจ่อย หน้าท้องมัน เก้าเดือน นมกำลังตึงนมกำลังไข่มา สุขภาพบ่ดีปีนี้ ลูกสามในท้องพี่น้อง อาหารบ่สมบูรณ์ จ่อยแห้งมันอยู่ในอันพุ่นแต่บ่มีหญ้าดอกพี่น้อง แต่เอิดเติดอยู่ แต่ถือว่าขังไว้ ถ้าปล่อยมาเลี้ยงนำกันบ่ได้เด้ ที่แคบๆนี่ ทางนี้ก็เขาเขาเจ้า เจ้าว่านเขามันขึ้นละ ขึ้นแล้วดิพี่น้อง ขึ้นเขียวละ ปล่อยบ่ได้พี่น้อง ปล่อยแล้วลูลูลงไปเหยียบของเขาเจ้า เขามาแม่เดียวมากินเริ่มกิน เห็นหญ้ามันเขียว หญ้าใบไผ่พี่น้อง หญ้าอันนี้ทนทานตายยาก หากมันคืออัน หากกอไผ่นี่พี่น้องเหนียวทนทานทนแดดทนฝน ขาบ่ตายพร้อมพี่น้อง หญ้าใบไผ่นี่ เอาเริ่มกินเริ่มกินลูกเขาเจ้าได้ ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่วุ่นเนาะบ่รู้คือกันเด้นี่ เจ้าเมื่อวาน เมื่อวานเขาแล้วก็เจ้าก็สิคุ้มหญ้า คุ้มหญ้าใบหญ้าเกิด โอ้ยอีโตนซุ่มอยู่ในหันเนาะ บ่มีหญ้ากินแล้วบ่มีหญ้ากินเลย ย่างโหกันไปโหกันมา โตนก็ทำใจไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวรอปลูกหญ้าก่อน รอปลูกหญ้ารอหญ้าปงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปหาและหาเล่มหาเกี่ยวมาให้กิน ช่วงนี้ประทังชีวิตไปสักก่อนเนาะพี่น้อง เอาเอาเอาเหยียบไม้บ่เห็นบ่ไม้โคโลนึงหั่น
เอามึงอย่าลงไปหน้าเพิ่นอย่าลงไปหน้าเพิ่นเฮ้ย อีห่านี่มันเป็นห้อยบานโอ้ยเซ็งเด้ เฮ้ย ขึ้นมาแม่ ห้อง ขึ้นมา เฮ้ยเนาะ ยากหญ้าได้งัวตัวเดียวก็ได้ดังแข็งพร้อม ห้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ไปให้อดเอาพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาฟังเพลงดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แฟนของใครโทรมา ปาดน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน เอาไหมเอาไหมพี่น้อง เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น จ้าพี่น้อง เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่อ่าคุณแม่ ทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวน เปิดช่องที่แรกคุณแม่ร้องเพลงนี้เลี้ยงงัวจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นมีงัวสองตัวกับมีแม่นี่จ้ะพี่น้องนี่ แม่นี่ แม่ท้องเนาะจ้ะ แม่ท้อง กับอ่าแม่โชคแม่ดำพี่น้อง แต่ก่อนมีงัวสองตัว กับเพิ่นท้อง เอามาเลี้ยงเพิ่นท้อง ท้องอ่อนๆจ้ะพี่น้อง ก็เลี้ยงต่อมาก็มาได้ลูกจ้ะพี่น้อง มาได้มาได้ลูกคือเจ้าลูกชายเพิ่นก็ อยู่ข้างหน้าจ้ะ เจ้าเพชรกล้า เป็นงัวเถิกจ้ะพี่น้อง เป็นลูกของ ที่ไหว้ศูนย์เก้าหก สมน้ำเชื่อ เอ่อหลอดสองพันนะพี่น้อง มันออกปีกายนี่จ้ะพี่น้อง ออกมาได้บ่กี่เดือนเพิ่นก็เป็นลำปี เป็นลำปีสกินพี่น้อง ก็เป็นบ่หลายเนาะรักษาท่าน เป็น ก็เป็นเต็มโตแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าฝ่าวรักษาเนาะ ที่มือนี่แผลเพิ่นก็ยังเป็นห้อย เนื้อเพิ่นก็เป็นห้อยบุบห้อยหยังเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้หายสนิทจ้ะพี่น้อง ปีนี้จักสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยโรคไข้ไข้เจ็บของสัตว์ของงัว อ่ามันสิกลับมาอีกบ่ เอางัวออกคอกมามันก็มีเหลือกมากินพี่น้อง ตัวเหลือกมากิน นี่ ตายบ่ เหลือกมากินงัวนะพี่น้องเลือดซิบๆเลย โรคไข้ไข้เจ็บมันก็มาน้ำพวกสัตว์น้อยๆนะพวกแมงวัน พวกเหลือกนะพี่น้องเนาะ เชื้อโรคตัวน้ำผ้าเชื้อโรค แต่กะระวังยากพี่น้องเอ้ยมันหลาย เอาสิไปทางใดบัดนี้แม่ฮะ ยางวกไปวนมาไปไปเข้าไปเข้าคอกลูกมามาแมงเมา ฝนตกมื้อเช้านี้ ฝนตกแต่ตีสี่ตีห้าเนาะ ฝนตกแห้งจนน้ำหง โอ้ฟังเสียงกบเสียงอึ่งห้อง แมงเมาออก อ่า บ่เขาโอ้เต็มโตหมูเลย โอ้ปิดไฟเลยปิดไฟเลย ปัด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  ปิดไฟเลยมันเข้าหมูคอกหมู คอกหมูมันลังมา คอกงัวบาดนี่ โอ้ยแมงเมาพี่น้องเอ้ยแมงเมาแมงเมา โอ้ยท้อง แมงเมาหลายลูก แมงเมาแมงเมา เอ้ย แมงเมา แมงเมาแมงเมามันจะเข้าหูงัวบ่ โอ้ แมงเมาหลายแมงเมาเยอะ ป๊าดแมงเมาหลายเนาะ เฮ้ยแมงเมาบ่เข้าหูบ่ลูก ฮะ แมงเมาบ่เข้าหูบ่ ฮะ เข้าหูอยู่บ่ ฮะ เข้าหู <laughs> เออแมงเมาเข้าหู เฮ้ยแมงเมาเข้าหูบักตุ้ยเอ้ย